สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ให้เรามีชีวิตมีลมหายใจสามารถที่จะประกอบคุณงามความดีทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการเรียนรู้ในช่วงของการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลอิสลามในช่วงของการศึกษานะครับเรื่องราวของศาสนาที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อิสลามที่เกี่ยวข้องกับคนในอดีตในยุคก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้ใช้ความพยายามความมุมานะความอุตสาหะเพื่อให้อิสลามนั้นเนี่ยแผ่ขยายและสูงส่งจนกระทั่งอิสลามนั้นมาถึงพวกเราในทุกวันนี้ ดังนั้นนะครับพี่น้องอยากจะให้ท่านพี่น้องเนี่ยศึกษาพร้อมๆกัน ร่วมกับผมนะครับในส่วนของประวัติศาสตร์อิสลามประวัติของบรรดาบรรพชนคนก่อนหน้าพวกเรา นะไม่ว่าจะเป็นซอฮาบะห์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นตาบีอีนก็ดีไม่ว่าจะเป็นตาบิอตาบีอีนก็ดีสามยุคสามสมัยนะครับพี่น้องเป็นสามยุคสามสมัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ให้เกียรติพวกเขาเหล่านั้นและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงการันตีถึงคุณงามความดีเอาไว้ในหะดีษที่ว่าคอยรุลนาสคอยรุลกุรูนกรณีซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนยะลูนะฮุม ดังนั้นนะครับพี่น้องวันนี้เนี่ย ผมอยากจะเรียนกับท่านพี่น้องว่าบรรดาซอฮาบะห์คือบรรดาบุคคลที่ท่านได้เจอได้เห็นได้พบท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ พร้อมกับอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมกับอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเสียชีวิตพร้อมกับอีหม่านพวกเขาเหล่านั้นคือซอฮาบะห์ของท่านนบีบรรดาสหายบุคคลที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมรภูมิต่างๆและในยุคถัดมานะครับหลังจากซอฮาบะห์คือยุคของตาบีอีน ซึ่งตาบีอีนนั้นเนี่ยคือบรรดาบุคคลที่ ไม่ทันได้เจอกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ทันได้เจอกับบรรดาซอฮาบะห์มีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเสียชีวิตพร้อมกับอีมาน นั่นคือ ตาบีอีนนะครับยุคที่สองหลังจากซอฮาบะห์ และในยุคที่สามนะครับเป็นยุคของตาบิอตาบีอีนคือบรรดาบุคคลที่ไม่ทันได้เจอกับท่านนบีไม่ทันได้เจอกับซอฮาบะห์แต่ทันได้เจอกับตาบีอีน มีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเสียชีวิตพร้อมกับอีมาน นั่นคือตาบิอตาบีอีน ทั้งสามยุคสามสมัยยุคของซอฮาบะห์ยุคของตาบีอีนยุคของตาบิอตาบีอีนนั้นเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงการันตีเอาไว้ ซึ่งแน่นอนล่ะครับเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่พวกเรานั้นจะต้องมาศึกษามารับฟังมาร่ำเรียนนะครับในส่วนของประวัติศาสตร์ของพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาท่านพี่น้องไป สู่การเรียนรู้รับฟังนะครับในประวัติของบรรดาตาบีอีน ซึ่งตาบีอีนที่ เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับ และเราจะพูดต่อไปในวันนี้เนี่ยก็คือ ตาบีอีนที่มีชื่อว่าท่านซะอีดบินจุบัยรรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านซะอีดบินจุบัยรรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านนั้นเกิดท่านนั้นเนี่ยเกิดนะครับถือกำเนิดในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สามสิบแปด ท่านนั้นถือกำเนิดในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สามสิบแปด ในยุคสมัยของท่าน อาลีบินอบีตอลิบเป็นคอลิฟะห์ โดยในท่านนั้นเนี่ยได้ร่ำเรียนศึกษาหาความรู้นะครับจากบรรดาซอฮาบะห์หลากหลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านอบูฮุรอยเราะห์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ท่านอบูซะอีดอัลคุดรี ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาและเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ครูคนหลักที่ท่านซะอีดบินจุบัยรได้ร่ำเรียนเนี่ยก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชา อัลกุรอาน เชี่ยวชาญทางด้านของการอธิบายอัลกุรอาน นะดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับท่านซะอีดบินจุบัยรเนี่ย จึงได้ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ได้ถูกเขียนเอาไว้นะครับเพื่อให้พวกเราได้ร่ำเรียน ท่านนั้นเป็นผู้รู้ ผู้ที่มีความสามารถทางด้านวิชาการต่างๆ แต่ท่านนั้นก็ยังเป็นบุคคลที่ประกอบอามัลอิบาดะห์อย่างมาก โดยครั้งหนึ่ง นะครับมีเรื่องราวจากท่านอุมัรบินซัรริน รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับผู้รู้ในสมัยนั้นได้เล่าว่า กอละกะตะบะซะอีดอิบนุจุบัยรินอิลาอาบีกิตาบัน ท่านอุมัรได้ เล่าว่านะครับท่านอุมัรบินซัรนะครับท่านได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านซะอีดบินจุบัยรเนี่ยได้เขียนหนังสือมาหาพ่อของฉัน เอาซอฮูบิตักวัลลอฮ์ได้สั่งเสียได้ทำการวซียัต พ่อของฉันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของ ตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา วะกอละอินนะบะกออัลมุสลิมิกุลละเยามินกอนีมะตุน แท้จริง นะครับท่านซะอีดบินญูเบรได้กล่าวว่าแท้จริงการที่ผู้คนการที่มุสลิมคนหนึ่งนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ทุกๆวันของเขานั้นเป็นเปรียบเสมือน ทรัพย์สมบัติ กอนีมะ เป็นทรัพย์สิน ที่มีค่า ฟะซะกะรัลฟะรออิฎอวัสศอลาวาต ท่านซะอีดบินญูเบรได้เตือน นะครับ ท่านซัร ผู้เป็นพ่อของท่านอุมัรว่า ให้เตือนกล่าวเกี่ยวกับ ฟะรออิดการแบ่งมรดก และการละหมาดหรือข้อบังคับต่างๆวะมายะรุซุกุฮุลลอฮุมิรริซกี และได้ตักเตือนวะซียัตนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของริซกีปัจจัยยังชีพที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับเขา อีกหนึ่งเรื่องราว นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นในช่วงของเดือนรอมฎอน เกิดขึ้นของในเดือนรอมฎอนนะครับในในชีวิตของท่านซะอีดบินญูเบรเนี่ย เป็นเรื่องละเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าจากท่านอบีชิฮาบท่านได้กล่าวว่ากานซะอีดบนุญุบัยรินยุศ็อลลิลอะตะมะตะฟีรอมฎอน คืนหนึ่งนะครับท่านอบูท่านซะอีดบินญูเบรเนี่ยได้ทำการละหมาดอิชาในเดือนรอมฎอน ซุมมะยะรจิหลังจากนั้นท่านก็ได้กลับไปที่บ้าน ฟายัมกุซุฮานีอะตัน หลังจากนั้นท่านก็ได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับที่บ้านของท่าน ซุมมะยะรจิอุ และหลังจากนั้นท่านก็ได้กลับมาหาที่มัสยิดนะครับ ฟายุศ็อลลีบินาซิตตะตรวีฮาตินวะยูติรุบิซาลาซิน หลังจากนั้นท่านก็ได้กลับมานะครับมาละหมาดตะเราะวีห์พร้อมกับพวกเราและทำการ ละหมาดวิตรีวิเตสสามรอกอัตวะยุกนิตูบิกอดริคอมซีนะอายะตันท่านทำการอ่านดุอากูนูตความยาวประมาณห้าสิบอายะ นะครับ ท่านนั้นให้ความสำคัญ ท่านนั้นให้ความสำคัญกับการทำอามันอิบาดะห์ทั้งนอกเดือนรอมฎอนและในเดือนรอมฎอน นี่เป็นนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ เรานั้นได้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยเรานั้นได้เห็นถึงชีวประวัติของท่าน ว่าท่านนั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำอามันอิบาดะห์ และในหนึ่งในคุณลักษณะของท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับ หนึ่งในคุณลักษณะของท่านอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ ท่านนั้นเป็นบุคคลที่มี การตะวักกุลการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่วแน่ และมีความกลัวอัลคอชียะห์ กลัวในจิตใจเกิดขึ้นในจิตใจของท่าน เรามาดูนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการตะวักกุลมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาของท่านซะอีดบินญูเบรเป็นอย่างไร และเรื่องราวของท่านที่เกี่ยวข้องกับ ความกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอย่างไร ท่านนั้นได้ท่านซะอีดบินจุบัยรท่านได้กล่าวว่าอัตตะวักกุลุอะลัลลอฮ์ยุมมาอุลอีมาน ท่านได้กล่าวสั้นๆไว้ว่าการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยหรือภาษาอาหรับที่เรียกว่าตะวักกุล การมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย เป็นศูนย์รวมของอีมาน เป็นศูนย์รวมของอีมาน นั่นหมายความว่าเป็นหลักใหญ่เลย เป็นหลักใหญ่ของอีมานดังนั้นผู้ศรัทธาจำเป็นจะต้องมีการตะวักกัลตะวักกุลมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ถ้าเป็นถ้าไม่มีการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแสดงว่าอีมานยังไม่สมบูรณ์ นี่เป็นคำกล่าว เป็นคำสอนของท่านซะอีดบินจุบัยร และท่านซะอีดบินจุบัยรนั้นเนี่ย จะขอดุอาเป็นประจำเลยนะครับว่ากานะยะดะอูอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะซิดกัตตะวักกุลอะลัยกะ โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ซึ่งการมอบหมายต่อพระองค์ที่แท้จริง วะฮุสนัซซอนนิบิกะ และการคิดดีต่อพระองค์ นะครับคิดดีต่อพระองค์ มอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ท่านเป็นคนหนึ่งที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแน่วแน่นะครับ และครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวที่บ่งบอกถึงการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาของท่านซะอีดบินจุบัยรเนี่ย นะ เล่าจากท่านมูซาบินรอฟิอ์ท่านได้กล่าวว่าดะคอลตุอะลาซะอีดอิบนิจุบัยรินบิมักกะฮ์ ฉันนั้นได้ มาหาท่านซะอีดบินจุบัยรรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับท่านมูซา เล่าว่าฉันนั้นได้มาหาท่านซะอีดบินจุบัยร ที่เมืองมักกะฮ์ วะกอดอะคอซะฮูซุดาอุนชะดีดุน ปรากฏว่าท่านซะอีดบินจุบัยรเนี่ยมีอาการเขาเรียกปวดศีรษะ สุดา ปวดศีรษะอย่างรุนแรง ฟะกาละละฮูรจุลุนมิมมันอินดะฮู คนที่อยู่ข้างๆท่านซะอีดบินจุบัยรเนี่ย ก็ได้กล่าวกับท่านซะอีดบินจุบัยรว่า ฮัลละกะอันนะตียะกะบิรจุลินยัรกีกะมินฮาซิฮิชชะกีกะ เอาไหมฉันจะหาคนคนหนึ่งที่รู้เกี่ยวกับรุกยะห์ การอ่าน สิ่งหนึ่งเพื่อรักษาอาการเจ็บปวดให้กับท่านเนี่ยเอาไหม กอละลาฮาญะตะลีฟิรรุกอ ฉันนั้นไม่ต้องการรุกยะห์ใดๆ ฉันนั้นไม่ต้องการให้คนมาอ่านรุกยะห์ใดๆบ่งบอกถึงอะไรครับท่านพี่น้องบ่งบอกถึงการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลา บ่งบอกถึงการเชื่อมั่นว่า วันนี้บุคคลที่ผู้ที่ให้ อาการเจ็บป่วยก็คืออัลเลาะห์ตะอาลา และแน่นอนอัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงรักษาอย่างแน่นอน นะครับ ท่านนั้นไม่ไม่อาศัยเขาเรียกว่าไม่อาศัย สิ่งที่เป็น วิธีการรักษา นะครับ เพราะอะไรเพราะท่านมี มีมีเขาเรียกการตะวักกัล ความมั่นใจในอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างมาก นะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เป็นคุณลักษณะของท่านซาอีดบินจุบัยรอฮิมะฮุลลอฮ์ที่วันนี้เนี่ยเรา มา รับฟังนะครับว่าท่านนั้นเป็นอย่างไร และในท้ายนะครับในช่วงท้ายๆนะครับในหนังสือได้ทรงบอกเอาไว้ นะครับเกี่ยวกับความกลัวของท่านซาอีดบินจุบัยรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มีบันทึกจากอันิลกอซิมอัลอารัจกอละกานะซะอีดบนุจุบัยรินยะบกีบิลไลลิฮัตตาอามิชา ด้วยกับความกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านซาอีดบินจุบัยรร้องไห้ในยามค่ำคืน ตอนไหนครับพี่น้อง ตอนที่ละหมาด ตอนที่ในละหมาดเนี่ยท่านซาอีดบินจุบัยรในขณะที่ละหมาดในขณะที่ขอดุอา ในยามค่ำคืนเนี่ยท่านร้องไห้จนกระทั่งตาของท่านนั้นเนี่ย เขาเรียกเจ็บ ร้องไห้จนตาเขาเรียกตาบวมตาเจ็บนะครับ วะรอวาอันซาอีดอิบนุจุบัยรอันนะฮูยะกูลอันนะฮูกอล ท่านซาอีดบินจุบัยรเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านก็จะกล่าวเป็นประจำว่าลาฟารกะซิกรุลเมาติ กอลบี ถ้าหากมาดแม้นว่าการรำลึกถึงความตายนั้นเนี่ย มันออกไปจากหัวใจของฉัน หมายถึง ถ้าหากว่าฉันนั้นเนี่ยหรือหัวใจของฉันเนี่ย ไม่มีการรำลึกถึงความตายแล้วนั้น ละคอชีตูอายุฟซิดาอะลัยยะกอลบี ฉันกลัว ฉันกลัวว่าหัวใจของฉันนั้นเนี่ยจะทำให้ฉันนั้นเนี่ยพบกับความพินาศ สิ่งไม่ดีฟาซาดต่างๆนะครับ นี่เป็น เรื่องราวนะครับท่านพี่น้องของท่านซาอิดบินจุบัยร เรื่องราวของท่านซาอิดบินจุบัยรที่ให้เรานั้นเนี่ยได้รับฟัง ในเรื่องราวของทำการทำอามัลอิบาดะห์ของท่านก็ดี ท่านให้ความสำคัญกับการรำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาท่านให้ความสำคัญกับการ ประกอบพิธีฮัจญ์พิธีอุมเราะห์ ทุกๆปีท่านนั้นจะเดินทางไปนครมักกะฮ์เดินทางจากกูฟะห์ ไปเข้าสู่นครมะดีนะห์นครมักกะฮ์เนี่ยเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์หนึ่งครั้งพิธีอุมเราะห์หนึ่งครั้งด้วยกันทุกปีสองครั้ง ท่านจะทำการเดินทาง เพราะท่านนั้นให้ความสำคัญกับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ และทุกประจำเลยนะครับท่านนั้นก็จะทำการรำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลา ท่านจะทำการรำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงของ สิบคืนแรกนะครับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านนั้นเนี่ยจะทำการ ประกอบอามัลอิบาดะห์ และท่านนั้นจะ เขาเรียกว่าไม่ดับไฟอะนะไม่ดับไม่ดับตะเกียงอะนะ ไม่นอนนะครับ ไม่นอนในยามค่ำคืนของเดือนอ่าสิบคืนแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านจะไม่นอนท่านจะประกอบอามัลอิบาดะห์ทำอามัลอิบาดะห์อย่างขมักเขม้น และพอมาถึงในช่วงของ อ่า วันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์หรือวันอาราฟะห์นั่นเองเนี่ย ท่านนั้นก็จะปลุกคนในบ้าน ปลุกคนในปลุกคนในบ้านเพื่อให้มาร่วมทำการรับประทานอาหารซะฮูร พร้อมกัน เพื่อถือศีลอดในช่วงเช้าเวลากลางวัน นะครับ และท่านนั้นเนี่ยก็จะกล่าว นะครับ อีกหนึ่งอายะห์ ที่ท่านนั้นเนี่ยจะรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเป็นประจำ นึกถึง มีความเกรงกลัวต่อ บทลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาในวันอาคิเราะห์เนี่ยหนึ่งอายะห์ที่ท่านนั้นจะอ่านเป็นประจำก็คือวัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ อายะห์นี้อัลลอฮฺตะท่านซะอีดบินจุเมรได้กล่าวได้อ่านอายะห์นี้เป็นประจำ อายะห์ที่ว่าวัตตะกูเยามัน พวกท่านทั้งหลายจงเกรงกลัววันหนึ่ง ตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ในวันนั้นวันที่ท่านนั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านซะอีดบินจุเบรจะอ่านอายะห์นี้เป็นประจำ ด้วยกับความเกรงกลัวนะครับต่ออาซาบที่จะเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์ โดยในหนังสือได้บันทึกว่าท่านนั้นจะอ่านอายะห์นี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ยี่สิบกว่าครั้งด้วยกัน พอถึงอายะห์นี้เนี่ยท่านจะอ่านซ้ำไปซ้ำมา เพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าวันนี้ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา ดังนั้นนะครับพี่น้อง เรื่องราวต่างๆที่วันนี้ผมได้นำมาเสนอกับท่านพี่น้องเนี่ยเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับคุณลักษณะต่างๆสิฟัตต่างๆเพื่อให้เรานั้นได้เป็นข้อเตือนใจกับตัวเราเพื่อให้มันนั้นเป็นข้อย้ำเตือนกับตัวเราว่าวันนี้เราต้องประกอบอามัลอิบาดะห์ เพราะวันนี้เราจะไม่ได้อยู่ในโลกดุนยาตลอดไป เราจะต้องจากโลกนี้ไปและเดินทางสู่โลกอาคิเราะห์ดังนั้นวันนี้อย่าหมกมุ่นอย่าติดยึดติดกับโลกดุนยา นะครับบททดสอบต่างๆเข้ามาจงโปรดรับเอาไว้อดทนและอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงให้รางวัลกับผู้ที่อดทนเหมือนกับท่านซะอีดบินจุเบรที่ท่านขมักเขม้นในการทำอามัลอิบาดะห์และพบกับสิ่งต่างๆนะครับจนกระทั่งท่านนั้นกลายเป็นผู้รู้ ในอดีตให้เรานั้นได้มาศึกษาร่ำเรียนใน ในวันนี้นะครับประวัติของท่าน ดังนั้นนะครับพี่น้องเรื่องราวของท่านซาอิดบินจุบัยรอฮิมะฮุลลอฮ์ตาบีอีนท่านนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ท่านพี่น้องได้ติดตามไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับพวกเรานะครับฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม